การนี้มันเรียกว่า Stand Up Paddle Board นะครับ ตัวย่อคือ SUP เนาะคนมันจะเรียกกันว่า SUP จริงๆมันมันพายไม่ยากนะครับ ใครๆก็เล่นได้ แต่ถ้าเกิดไปทะเลแล้วแบบไปเช่าพายก็พายได้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ถูกหลักที่เขาพายกันเนาะเดี๋ยวพี่สอนตามแบบหลักสูตร International Surfing ให้นะครับ อุปกรณ์ก็มีบอร์ดไม้พายแล้วก็สาย lead แค่นั้นนะครับ สาย lead วิธีการก็ยืนพายเนาะโอเค ไม้พายที่มีโลโก้ด้านหน้านะครับ ด้านหลังเนาะ ก็ใช้ด้านหน้าพายตลอดเวลาหันหน้าออกเนาะ ความสูงของไม้พายขึ้นอยู่กับความสูงของตัวเรานะครับกดล็อกแล้วดึงขึ้นมาแบบนี้ ง้างมันออกมานะ คือความสูงที่เราจะใช้พายแบบระยะไม่ไกลมากครับให้จับด้านบนสุดแล้วดึงขึ้นมาแล้ววัดจากหัวไปคืบหนึ่ง ครับข้อศอกเราจะตั้งประมาณ สี่สิบห้า องศาโดยประมาณนะครับให้บาข้างกับเพื่อน แล้วก็ล็อก นะครับ วิธีถือไม้พายเอา ถือไม้พายด้านบนสุดนะครับคว่ำมือเนาะแล้วก็ถือตรงกลางตรงนี้นะครับวิธีการเช็คว่าเราถือห่างพอหรือยังอ่ะก็คือเวลาชูแขนขึ้นนะครับข้อศอกเราจะตั้ง เก้าสิบ องศา เพราะว่าถ้าเกิดเราถือห่างเกินแบบนี้มันจะออกแรงพายเยอะ ถ้าเกิดถือแคบแรงเหวี่ยงการดึงก็จะไม่มีนะครับให้ถือให้พอดีเนาะ วิธีพายแรงออกจากไหล่กดไม่พายไปข้างหน้านะครับไปให้ใบพายจมน้ำในหลักนี้เนาะ ถ้าเกิดพายแค่ผิวน้ำครับบอร์ดมันจะไม่ไหลเนาะให้ให้ใบพายจมน้ำมิดไปเลยนะ พอกดลงไปใช้แขนล่างดึงเข้าหาเท้านะครับวิธีการดึงคือดึงให้มันถูมากับบอร์ดเลยครับ ถูชิดมากับบอร์ดนี้เลย
เข้ากับบอร์ด
ใช่ครับ พอพายมาถึงเท้าก็ยกขึ้นแล้วก็กดแล้วก็ดึงนะครับเราจะไม่พายแบบสุดแบบนี้เนาะ เพราะมันจะเปลืองแรงพายแค่ผ่านเท้านะครับแล้วก็กดแล้วก็ดึงนะ ถ้าบอร์ดเอนไปทางขวาเราใช้วิธีเปลี่ยนข้างพายเปลี่ยนข้างคือสลับแขนนะครับ อ่า เราจะไม่ทำแบบนี้นะครับ สลับแขนด้วยนะครับ สลับแขนด้วยคือมันมีคนคนก็ลืมเดี๋ยวบางคนก็ลืมส่วนใหญ่ก็ลืมสลับแขนด้วยนะครับอ่ะถ้าเกิดจะเลี้ยวปรับไม่ ปรับไม่พายทะแยงเป็นแนวตั้งแล้วกวาดน้ำด้านข้าง ปรับไม่พายเป็นแนวตั้งแบบนี้ไง แล้วก็กวาดน้ำด้านข้าง กวาดซ้ายบอร์ดจะเลี้ยวขวานะครับ ถ้ากวาดด้านขวาบอร์ดจะเลี้ยวซ้าย
อันเนี้ยยาก
นะโอเค
อ่ะ
อ่าได้ไหม
อันเนี้ยยาก
ถ้าเกิดจะให้มันช้าลงก็แค่ไม้พายลาน้ำไว้ครับจุ่มน้ำไว้เฉยเลยบอร์ดจะช้าลงนะครับแต่ถ้าเกิดจะเบรกแบบทันทีทันใดสมมติแบบบอร์ดเข้าไปใกล้ฝั่งนะฮะให้เบรกคือเบรกก็ค่อยพายทวนน้ำ ให้จำไว้ว่า ดึงคือเดินหน้า เบรกคือผลักขึ้น ซึ่งวิธีผลักขึ้นนะครับมันพายถอยหลังได้ด้วยเนาะที่สอนให้ดูในน้ำนะครับ นี่คือ basic การพายแล้วพายให้มันถูด้านข้างเขาไว้ทุกครั้ง จะไปตรง แต่ไม่ต้องไปโฟกัสว่าทำไมพายไม่ตรงทันทีเพราะว่าการพายตรงมันมีมีเทคนิคที่มันพายตรงข้างเดียวใบพายมันต้องหันหน้าองศาของใบพายอะลงน้ำตรงทุกครั้ง อืม เพราะฉะนั้นพายครั้งแรกครับ มันจะมันไม่มีใครพายตรงหรอก
เราว่ามันถูกไป
เขาสลับแขนไปก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่ะต่อไปวิธีการยืนนะครับ ตรงนี้หัวบอร์ด เขาจะเรียกว่า nose คือจมูกมันเนาะตรงนี้ตรง paddle ตรงที่ยกน่ะตรงกลางบอร์ดที่ท้ายเราจะยืนตรงกลางเนาะ แต่ก่อนยืนคือที่นี่มันมันเป็นท่าน้ำเนาะต้องออกไปต้องคุกเข่าเพราะว่าถ้าเกิดจู่ๆลงไปยืนเลย มันมีโอกาสที่ล้มนะครับ ก็คุกเข่าไปก่อน เวลานั่งคุกเข่าพอคุกเข่าก้นขึ้นนะครับ นั่งคุกเข่าก็เลื่อนแขนลงมาไม่งั้นมันพายลำบากนะอ่าเลื่อนแขนลงมาก่อนเนาะแล้วก็พายพายขนานกับน้ำไปก่อนนะไม่ได้ขวางน้ำนะ พายขนานกับน้ำไปนะครับอ่ะพาย พอบอร์ดไหลแล้วนะครับ ก่อนจะยืนคือต้องอ่ะคือก่อนจะยืนอ่ะบอร์ดต้องไหลก่อนไม่งั้นมันยืนยากเนาะอ่ะพายก่อนนะครับพายพอบอร์ดไหลแล้ววางให้พายขวางข้างหน้าเหมือนท่าวิ่ง โน้มตัวลงไปค่อยๆก้าวขึ้นมาทีละข้างนะครับ
ค่ะ
พอก้าวขาที่สองแล้วก็ยกขึ้นมา แล้วก็พายได้เลยเนาะ
จะตกน้ำนะ
พอยืนขึ้นมาแต่ถ้าเกิดยืนขึ้นมาแล้วขาสั่นมันมีวิธีแก้คือกดไม้พายลงบอร์ดแบบนี้เบาๆครับแล้วก็ก้มอยู่ที่เท้าตัวเองอ่ะค่อยๆขยับเท้า ให้ขนานหัวไหล่เพื่อรักษา balance ทั้งสองข้างนะครับพอรู้สึกว่าโอเคแล้วตามองตรงแล้วก็พายไม่มองข้างล่างนะครับตามองตรงเพราะว่าถ้าเกิดมองข้างล่างมันเสีย balance ตามองตรงอย่างเดียวมองที่ที่เราจะไปนะครับ ที่นี่จะอยู่กลางแม่น้ำเป็นหลักเนาะถ้าเกิดแบบเพราะว่าริมฝั่งสองข้างมีคนตกปลาอยู่เดี๋ยวเราไปเกี่ยวกับสายเบ็ดเขานะครับ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเกิดมีเรือมา เราใช้วิธีหันหัวบอร์ดนะครับ
อ๋อไม่ใช่เขาจะหลบเราเองเหรอ
ไม่ไม่
ไป
แต่เขาจะเขาจะผ่อน
เลี้ยวไม่เป็น
เขาจะผ่อนเครื่องให้เรา มันจะไม่มันจะไม่ขึ้นมันจะไม่แรงมากเราก็หันหัวบอร์ดไปหาคลื่นเพราะมันคือมันจะกระแทกคลื่นไปนะครับ
โอ้ย ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแบบยังบังคับไม่เก่งก็ กดไม้พายลงบอร์ดเฉยๆเลย คลื่นมันจะเข้ามากระแทกด้านข้าง มันก็จะโยกเยกนิดนึงเท่านั้นเองครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแบบมันโยกเยกเยอะจนรู้สึกว่าจะตกน้ำก็ให้รีบนั่งลงวิธีการนั่งนะครับขวางไม้พายค่อยๆย่อเข่าลงไป แล้วก็คุกเข่า
หรือ
แค่นั้นเองนะครับพอน้ำนิ่งก็พายแล้วก็ยืน สุดท้ายนะครับถ้าเกิดตกบอร์ด เรามีเสื้อชูชีพนะครับก็เลือกใส่ให้ถูกเลยแล้วก็ ถ้าเกิดตกบอร์ดก็ให้ปล่อยไม้พายได้เลยนะครับไม้พายมันลอยน้ำอยู่แล้วเนาะ
เจ๋ง
วิธีการขึ้นจากบอร์ดนะครับ เราจะขึ้นกันตรงกลางบอร์ดอ๋อนี่คือสาย leash ที่ต้องใส่ทุกครั้งนะ ไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดเราตกบอร์ดอะ ตัวสาย leash กับตัวบอร์ดกับเราจะไม่แยกจากกันเพราะมันมารัดรัดขาเราไว้อยู่เนาะพอตกน้ำพอเงยพ้นน้ำขึ้นมาสิ่งแรกที่ต้องทำอันนี้ in case เนาะมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆคือสิ่งแรกที่ต้องทำพอเงยพ้นน้ำขึ้นมาให้กันหน้า เพราะว่ามันมีโอกาสที่ สาย leash มันจะกระชากบอร์ดมาหาเราเร็วอืมมันเป็นสายสปริง
อืม
แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆมันต้องพวกที่แบบตกแรงๆอะไรเงี้ยตามทะเลอะไรเงี้ยแต่ก็แบบบอกไว้เนาะ แล้วก็ลองคลำสายนะครับ สายมันมีโอกาสเข้าไปพันกับหางเสือฟินข้างใต้ก็คลำให้มันเอาออกมาก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาตรงกลางบอร์ดกลับมาตรงกลางบอร์ด อันนี้สมมติไม้พายหลุดมือเนาะ ก็ขึ้นวิธีการขึ้นนะครับ คือจริงๆเขาจะให้ แบบเด้งขึ้นมานั่ง แต่มันยาก แต่มันยากคือตีขาพอแล้วก็ให้สไลด์ตัวไปหาบอร์ดไม่ดึงบอร์ดกลับมานะครับ ให้สไลด์ไปทางนี้ แล้วก็กลับมาที่ทางนี้ ถ้าเกิดอย่างในกรณีที่ไม้พายหลุดไม้พายหลุดมือเนาะเราก็ใช้วิธีกวักไปหาไม้พาย แต่ยังไงให้ขึ้นบอร์ดก่อน เอ๊ะ แค่นี้ครับงงไหม
โอ้โหยากอ่ะ
จะตื่นเต้นตรง